เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแบบบาง จำนวนการผลิตมากถึงหกล้านกว่าเหรียญลองสังเกตดูให้ดีฮะ เอฟ ซี บางเหรียญ ช่องของปอปารับซื้อ สูงถึงเหรียญละสองร้อยบาทกันเลยทีเดียว ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ นี่คือเหรียญห้าบาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้า วันนี้ปอปา ได้นำเหรียญห้าบาทหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่จริงเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแรกๆเลยก็จะเป็นแบบหนา แต่ว่าวันนี้ ปอปานำแบบบางมา พูดถึงแล้วก็ เอฟ ซี ลองสังเกตดูให้ดีนะฮะเนี่ย เอฟ ซี แบบบาง อ่ะวันนี้เรามีตัวอย่างแบบบางก็คือง่ายๆเลยฮะเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบบางนะฮะ เอฟ ซี แบบบางรูปแบบพระเศียรใหญ่แบบเนี้ยนะลองสังเกตดูให้ดีเพราะว่ามียอดจำนวนการผลิตออกมามากถึงหกล้านสองแสนสองหมื่น กับอีก ห้าพัน เหรียญ มีโอกาสมีโอกาสพบมีโอกาสเจอ เจอเจอแบบที่ปอปา รับซื้อนักสะสมท่านหนึ่งมา ก็โดยปกติธรรมดา เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวเราดูแบบกับปกติธรรมดาก่อนจะได้เข้าใจนะฮะโดยปกติธรรมดาแล้วเนี่ย การปั๊มมา เอฟ ซี ฮะการปั๊มมาสร้างมาเนี่ยเขาจะมี รูปแบบ พระเศียรกลับหรือว่าพระเศียรตลับแบบนี้ หากเป็นเหรียญปกติธรรมดาหมดทุกเหรียญเลย เอฟ ซี ฮะจำนวนหกล้านกว่าเหรียญปกติธรรมดาเนี่ย การปั๊มการพิมพ์จัดสร้างมา เอฟ ซี จะต้องเป็นเหรียญที่ ปั๊มสลับด้านแบบนี้นะฮะ ดูให้ขึ้นใจก่อนดูตัวอย่างของของปกติธรรมดาขึ้นใจก่อนนะทุกเหรียญจะต้องปั๊มสลับด้านทั้งหมดเลยนะ ถึงเราจะตั้งด้านก้อยแล้วหมุนมาดูด้านหลังด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะจะสลับด้านแบบนี้ แล้วถ้าเราตั้งด้านด้านหน้าขึ้นหมุนดูด้านหลัง เอฟ ซี ฮะนะ ก็จะสลับด้านแบบนี้แบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดายังไม่มีราคาซื้อขายก็คงต้องรออีกแป๊บหนึ่งตอนนี้ปะปากำลังเล็งอยู่กำลังเล็งเล็งอยู่ว่าจะเปิดรับซื้อไหมเปิดรับซื้อเมื่อไหร่ซื้อมาก็คงจะขายแบ่งปันยากก็คงจะต้องเก็บไว้คาดว่าหรือว่ายังไงมาติดตามกันแต่ เอฟ ซี ฮะเหรียญปกติธรรมดาผลิตออกมาหกล้านกว่าเหรียญ ถึงแม้ว่าวงการจะยังไม่เล่นหากันก็ตามนะแต่ใครเก็บไว้เยอะๆลองสังเกตดู โอเคเนาะอย่างในนี้ เอฟ ซี ฮะปอปาซื้อมาเป็นเหรียญรู้สึกว่าจะเป็น ถ้าเป็นเหรียญห้าบาทนี่จะเป็นเหรียญที่สองเหรียญแรกนี่จะปีปีแรกๆเลยปีปีแรกๆเลยที่ป้าได้มานะก็เป็นรูปแบบอีกแบบหนึ่งงั้นราคาแพงกว่านี้แต่วันนี้เราดูเหรียญละใกล้เคียงกับเหรียญละสองร้อยก่อนจำไว้ เอฟ ซี ฮะเหรียญปกติธรรมดาไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญคงต้องเก็บไว้ก่อนหากเป็นเหรียญปกติธรรมดา รูปแบบสลับด้านแต่เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะอ่ะ ป้าป่าแนะนำนะฮะดู ดูเหรียญ ที่ป้าป่าซื้อมาเหรียญละสองร้อยอ่ะตั้งด้านก้อยขึ้นตรงๆ เอฟ ซี หมุนฮะ ที่จริงเหรียญนี้ยังไม่ถึงขวางเป๊ะ เห็นไหมฮะยังไม่ขวางเป๊ะขาดนิดนึงแต่ว่า ป้าป่าว่า ห้าบาทเนี่ยเขาจะหาพบเจอได้ยากสำหรับการปั๊มผิดพลาดรูปแบบพระเศียรขวางนะนี่ก็ยังไม่ขวางเป๊ะเท่าไหร่ เอฟ ซี นะแต่ป้าป่าก็รับซื้อมาเนี่ยนะลองสังเกตดูอันนี้ยังไม่ขวางเป๊ะนะแต่ก็ ให้ไปในราคาเหรียญละสองร้อยเพราะปกติธรรมดาเนี่ยเราจะรับซื้อเหรียญพระเศียรขวางเป๊ะเนี่ยเหรียญละสองร้อยใช่ไหมฮะอ่าสองร้อย สองร้อยห้าสิบขึ้นอยู่กับวันเวลาที่นักสะสมเขาอ่าทางทางช่องเราส่งต่อได้นึกออกไหมฮะ ก็คล้ายๆว่าเรารับมาแล้วเราแบ่งปันให้นักสะสมแล้วง่ายๆเลยเราเราส่งต่อได้ อ่ะถ้าขวางเป๊ะเนี่ย ปอปารับซื้อเหรียญละสองร้อยบาทโอเคเนาะใครมีเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือปีอื่นๆแต่ว่าวันนี้เราพูดถึงปีห้าสิบเอ็ดกันปีอื่นๆทุกปีพศสำหรับเหรียญห้าบาทหมุนเวียนเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้าหรือรัชกาลที่สิบก็แล้วแต่ เอฟ ซี ฮะนะย้ำว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะฮะนะเหรียญหมุนเวียนเอาเอาง่ายๆเลยเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่สิบนะถ้าหากว่าเป็นแบบเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแบบนี้แบบบางแบบนี้ เอฟ ซี ฮะนะถ้าเป็นแบบเหรียญนี้ตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วหมุนอ่ะหมุนให้ดูอีกรอบฮะนะถ้าเป็นพระเศียรขวางเป๊ะปอป่ารับซื้อเหรียญละสองร้อยบาท เหรียญละสองร้อยบาทปัจจุบันวันนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ เอฟ ซี เพราะว่าต้องดูราคาที่ท้องตลาดเขาเล่นหากันด้วยนะถ้าขวางเป๊ะจริงๆถ้าหากเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยก็อาจจะได้เหรียญละสองร้อยบาทอ่าสองร้อยห้าสิบบาทเนาะเพราะผ่านการใช้งานแบบเนี้ยถ้าขวางเป๊ะนะผ่านการใช้งานแล้วนะถ้าขวางเป๊ะแบบเนี้ยปอปาจ่ายเหรียญละ สองร้อยบาทกันเลยทีเดียวขณะที่เหรียญ ปกติธรรมดายังไม่มีราคาซื้อขาย ในช่องของปอปา โอเคเนาะเพราะว่าผลิตออกมาหกล้านเหรียญก็ต้องดูความนิยมของวันเวลาได้ เอฟ ซี ฮะปัจจุบันวันนี้ก็ยังไม่ได้รับความนิยมอะไรกันก็รอฟังข่าวจากช่องของปอปาแล้วกันนะเหรียญปกติธรรมดาปอปาจะเพิ่ม ปีพศไหนมาเป็น การรับซื้อเข้าเนาะเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอติดตามแต่ว่านะถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรขวางฮะ เอฟ ซี ฮะจะเป็นปีอะไรปอปากก็ซื้อนะถ้าเป็นพระเศียรขวางแบบนี้โอเคเนาะเราได้มากันหนึ่งเหรียญใครต้องการติดต่อส่งขายนะหากมีก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยปอปาขึ้นไลน์ใต้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีสอง สองไลน์ฮะทั้งไลน์เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์โอเคนะฮะอยู่ใต้คลิปวิดีโอก็แอดไลน์เพิ่มเพิ่มเสร็จนะแล้วก็วิธีการส่งเหรียญปั๊มผิดพลาดรูปแบบพระเศียรขวางดูตัวอย่างเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ฮะนะ เราใช้ไม้เสียบไม้บางๆนะฮะผ่าไม้แล้วก็เสียบตั้งฐานทางวัดเบญจมบพิตรให้ตรงขึ้นแล้วท่านก็จับไม้จับไม้ค่อยๆหมุนนะฮะนะจับไม้ค่อยๆหมุนและแอดมินเขาจะดูได้ชัดเจนกว่านะอย่างนี้แอดมินเขาจะประเมินราคาเลยเขาจะรู้เลยว่าเหรียญท่านอยู่ในรูปแบบพระเศียรเอียงพระเศียรขวางตรงเป๊ะไหมโอเคเนาะเพราะว่าถ้าเราไปจับจับมือบางคนต้องจับกล้องมือหนึ่งใช่ไหมก็จะหมุนหมุนเนี่ยอ่าองศาการคาดเคลื่อนเขามีแน่นอน เอฟ ซี ฉะนั้นก็แอดมินก็จะไม่ประเมินราคาเขาก็จะบอกให้ท่านเอาไม้บางๆเสียบนะตั้งฝั่งวัดเนี่ยให้ตรงเอาไม้เสียบอย่างนี้เข้าไปจึ๊บนะไม้บางๆเราจะได้เห็นรูปเหรียญด้วยนะไม้บางๆเสียบเข้าไปแล้วก็หมุน โอเคนะฮะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่องของปะปาอย่าลืมกดติดตามใน เอฟ ซี นะกดติดตามช่องของปะปาไว้ว่าช่องของปะปานั้นเป็นช่องรับซื้อเหรียญ บางทีเหรียญที่ท่านถืออยู่เก็บสะสมไว้อยู่นั้นจะตรงตามที่ปะปาประกาศรับซื้อไปเราจะได้เก็บเหรียญแบบไม่เสียเวลาโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ